ร่วมเปิดสโมสรโดย น้ำมันรำข้าวคิง คุณค่าเพื่อคนรักสุขภาพ ทิชชู่อเนกประสงค์แม็กซ์โมเชี่ยวชาญเรื่องซึมซับ รับมือได้ทุกงานเช็ด เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง
พูดถึงเรื่องความสูงนะคะ ใครๆก็อยากจะสูงยาวเข่าดีค่ะ และที่นี้การสูงเท่าไหร่ถึงจะเทียบได้ว่าอยู่ในระดับมาตรฐานนะคะ ดื่มนมเยอะๆแล้วจะช่วยหรือเปล่า วันนี้เราจะคุยกับคุณหมอกันค่ะ
ผมว่าวันนี้นะครับจะเป็นการคลายข้อข้องใจที่หลายๆคนชอบถามผมว่าแบบไปกินอะไรทำไมสูงขนาดนี้นะครับผมตอบได้ไม่แน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือต้องเป็นคุณหมอแน่นอนครับนายแพทย์วรสมโนสิทธิศักดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมโรงพยาบาล
<laughs> ใช่
SamitivejHealth ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็เรียนถามคุณหมอก่อนค่ะว่าความสูงของเด็กไทยปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นยังไงคะ
คือแนวโน้มของของเอ่อเด็กไทยในปัจจุบันถ้าเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยแนวโน้มสูงขึ้น
อ่
อือหือ
นะครับแต่คราวนี้สูงขึ้นแล้วเนี่ยจะเทียบเท่ากับต่างชาติหรือเปล่า
า
อันนี้เรายังด้อยกับเขาหน่อย
อือหือ
เพราะ
อื มค่ะ
อืม
ต่างชาติส่วนใหญ่เขาจะค่อนข้างอย่างที่บอกครับดื่มนมเยอะอาหารต่างๆเนี่ยเขามีแคลเซียมที่สูง
อ๋อ
แต่เด็กไทยหรือว่าคนไทยเนี่ยจะบริโภคแคลเซียมได้ไม่เพียงพอ
อืม
ทีนี้เรามาถามถึงช่วงช่วงอายุของ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ในแต่ละเพศดีกว่าครับถ้าสมมติว่าเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยช่วงของการเติบโตของเขาจะต้องอยู่ที่วัยไหนครับ
อืม
คืออย่างนี้เรามีคำคำหนึ่งที่เรียกว่าอ่า growth spurt
Growth spurt ค่ะ
อือหือ
growth spurt growth spurt ก็เป็นช่วงที่เด็กเนี่ยจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าวัยปีทองเป็นช่วงที่เด็ก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยจะสูงได้เต็มที่แล้วสูงได้เร็วในช่วงนั้นนะครับ
อื
อ๋อ
ม
ก็ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ในช่วงสักเก้าถึงสิบสามปี ก็คือก่อนมีประจำเดือน
เก้าถึงสิบสาม ครับ
ก็ประมาณประถมปลายๆถึงมัธยมต้น
ครับ ก็คือใช่ครับแล้วก็เด็กผู้ชายก็อยู่ที่ประมาณ
อือหือ
สิบถึงสิบหก ปี
อ๋อเขาจะเหลื่อมกันนิดนึงนะ
แต่ผู้ชายเยอะกว่าช่วงช่วงยาวกว่าหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับยาวกว่าแล้วก็แล้วก็จะเริ่มช้ากว่าผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเนี่ยจะมีช่วงที่สั้นกว่าใช่ครับ
อืม เริ่มช้ากว่า ใช่ใช่ใช่เพราะถ้าสมมติย้อนไปสมัยเด็กๆเนี่ยบางทีแบบเพื่อนผู้หญิงจะแบบแซงไปแล้วแต่พอมาทีหลังปุ๊บเราจะแซงปืดขึ้นเยอะ
เออ ใช่
ผู้ชายจะเป็นม้าตีนปลาย
กว่า
ใช่
นั่น <laughs> นะครับ
แล้วผู้หญิงอยู่แค่นั้นเท่าเดิม
ไม่แต่ว่ามันจะมีมีเคล็ดลับในการดูแลคุณลูกไหมครับเกิดคุณ
ครับครับครับ
อืม
พ่อคุณแม่หรือว่าแบบคุณปู่คุณย่ากำลังอยากให้หลานกำลังสูงอยากสูงเนี่ยครับ
ครับครับฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมติอยู่ในช่วงวัยอ่าอยู่ในช่วงของเก้าถึงสิบสามปีสำหรับผู้หญิง
ครับ
แต่มันจะมีข้อแตกต่างไหมครับอย่างเช่นถ้าอ้วนแล้วจะยิ่งทำให้สูงขึ้นหรือเปล่าหรือยังไง
อืม
คือคือเอาเป็นว่าทั้งในเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะครับ ในเด็กผู้หญิงเนี่ยเราพยายามที่จะไม่ให้อ้วน เพราะว่าถ้าอ้วนเนี่ยประจำเดือนอาจจะมาเร็วนะ
อือหือ
ค่ะ
ครับ พอประจำเดือนมาเร็วเสร็จปุ๊บเอ่อเขาก็ จะเริ่มจะสูงได้อีกไม่มากละนะครับ ก็คือเขาจะ
อ๋อ
อ๋อ
เริ่มแบบเข้าสู่วัยรุ่นเต็มที่แล้ว
คือพูดง่ายๆคือเขาจะโตเร็วกว่าเพื่อนเขาเพราะว่าเหมือนเขามีประจำเดือนมาเร็วเพื่อนประจำเดือนมาช้าเขาก็เลยจะโตนำไปซะก่อนนี้
ครับ ใช่ แต่ข้อเสียก็คือความสูงจะได้อีก ไม่เท่าไหร่
อ๋อ
ก็แสดงคนที่บอกว่าถ้าประจำเดือนมาเร็วแล้วจะสูงไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นี่ก็เป็นเรื่องจริง
ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงเรื่องของอ้วนด้วยผู้ชายเกี่ยวด้วยไหมครับ
ผู้ชายเนี่ยเอ่ออาจจะน้อยกว่าปัจจัยน้อยกว่าเพราะผู้ชายจะไม่มีประจำเดือนนะครับ
ไม่ไม่แล้วเรื่องของความอ้วนนะครับ
ความอ้วนก็คือมีเหมือนกันก็คือถ้าใครอ้วนเนี่ยเอ่ออัตราการสูงก็อาจจะน้อยกว่าคนปกติ แต่ว่ามันจะมีปัจจัยอื่น ๆ อีกที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือว่าเอ่อการออกกำลังกาย
ค่ะ อ๋อนี่เป็นส่วน
อืม
นะครับ
สำคัญ
การนอนพักผ่อนที่เพียงพอ
อือหือ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะจะนอนกี่ชั่วโมงนอนกี่โมง
อืม
อือหือ
อย่างเช่นนอนดึกแล้วไปตื่นสาย
อือหือ
กับนอนเร็วแล้วตื่นเช้า
อืม
ครับ
ชัดเจนครับนอนเร็วแล้วตื่นเช้าจะได้จะจะมีการพัฒนาที่ดีกว่า
ดี อ๋อเหรอเออ
นะฮะเพราะเพราะมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนด้วยฮะ
เพราะฉะนั้นแบบว่าคุณปู่คุณย่าที่ชอบตามใจหลานๆแล้วให้นอนดึกบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวตื่นสายเอาก็ได้อันนี้ก็ต้องฟังจากคุณหมอ
อืม ค่ะ อ่า น้องๆถ้าอยากสูงต้องรีบนอนเร็วอย่ามัวแต่เล่นแชทเชิดอะไรกัน
ครับ ใช่ครับ
ครับผมครับ
ดึกนักอืม
โอ้โหตอนนี้เล่นเกมอะไรกันเยอะนะครับเรื่องนอนดึก
ใช่ เรื่องเรื่องของพันธุกรรมเกี่ยวด้วยไหมครับ
เกี่ยวมากครับ
ค่ะ
อือหือ
เกี่ยวมากคือแนวโน้มของเอ่อของพ่อแม่ที่ตัวสูง
อืม
ลูกมักจะสูงถ้าพ่อแม่ตัวเตี้ยลูกก็มีแนวโน้มมักจะเตี้ย
ก็ดูจากพ่อแม่เป็นหลักได้
แต่ว่าปกติก็เคยมีบางครั้งที่เป็นกรณีพิเศษที่เราเคยเห็นกัน
ใช่ครับ
เออ
คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่แต่พอลูกมาโตปื๊ดเลย
ครับ ครับ
อืม
เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ก็เอ่อเป็นเขาเรียกเป็นปัจจัยของสิ่งแวดล้อมด้านการแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายการเสริมแคลเซียมการดื่มนมที่เพียงพอการรับประทานแคลเซียมที่เพียงพอ
ค่ะ อืม
อืม
นะครับตัวนั้นก็จะเป็นปัจจัย ที่ที่ที่เป็นปัจจัยหลักอีกตัวหนึ่ง
คุณหมอบอกว่าแคลเซียมที่เพียงพอเพียงพอนี่หมายถึงเท่าไหร่ฮะ
ครับ คืออย่างนี้ครับผมชอบให้ตัวเลขง่ายๆครับคือคือคือด้านต่อมไร้ท่อจะเป็นอะไรที่ที่จำยากนะครับผมมักจะให้ตัวเลขคร่าวๆเลย แปดร้อยกับพันสอง
แปดร้อยกับพันสอง
ทำไมมีสองตัวเลขคะคุณหมอ
<laughs> จะได้จำแค่แค่สองสองตัว
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
แปดร้อยนี่ก็คืออยู่ในช่วงเอ่อเด็กเล็กนะฮะแต่ช่วง growth spurt เนี่ยเราต้องการพันสอง
แต่ทีนี้หลายคนคงสงสัยแ
เป็นอย่างน้อย
อืม
ล้วแปดร้อยมันคือเท่าไหร่พันสองมันคือต้องกินนมกี่แก้วต้องกินปลาเล็กปลาน้อยกี่กรัมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ ใช่
ครับ
มันมันมันเทียบกัน
คือส่วนใหญ่เขาก็จะมีสูตรว่าอ่าปลาเล็กปลาน้อยกะปิเต้าหู้
อืม
อ่าฮะ
งาดำนมอะไรเงี้ยเท่าไหร่
เท่าไหร่
อือหือ
นะครับ คือตอนนี้หาอ่านได้ง่ายมากเราก็จะคำนวณตามนั้นได้
ค่ะ
อือหือ
แต่ว่าอ่าที่สำคัญคือนมนมแก้วหนึ่งก็จะประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ
งั้นแปดร้อยถึงพันสองโดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก
มิลลิกรัม
สี่แก้ว
สี่แก้ว
ประมาณนั้นครับ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าคราวนี้สี่แก้วเนี่ยคงต้องระวังถ้าเกิดบางคนกินนมมากกว่าสี่แก้วหรือว่าหรือว่าเอ่อกินนมที่เป็นมีรสหวานหรือแคลอรี่เยอะ
อืม
แหมอยากกินเยอะๆอืม
เพราะเด็กๆจะชอบกินเนอะรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ก็ต้องเสี่ยงกับภาวะอ้วนด้วยไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเราเลือกได้เราก็ต้องเลือกตัวที่เป็นเขาเรียกแคลอรี่ต่ำหรือไขมันต่ำ
ต้องเลือกให้เขา อื
อืมนม
ครับผม
ม
นมนี่เป็นพวกนมวัวนมถั่วเหลืองอะไรเงี้ย
คือนมอะไรก็ตามก็คือขอให้เป็นแคลอรี่ต่ำได้หมดเลย
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าแบบมีลูกหลานที่ไม่ชอบทานนมแล้วบางคนแบบว่าแพ้นมดื่มนมไม่ได้นี่เขาต้องใช้วิธีไหนครับเสริมแคลเซียมกินเองอะไรเงี้ย
ครับ คือ ครับผมคือก็คือคือจริงๆแล้วธาตุหลายอย่างที่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมฟอสฟอรัสนะครับโปรตีนพวกนี้สำคัญ
ค่ะ
อือฮึ
หมดเลยฮะการเสริมแคลเซียมก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่เราอาจจะจะใช้ได้แต่ว่าเราต้องเสริมให้ให้พอเหมาะแล้วก็อยู่ในโดสที่เรา recommend
อืมครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ผมนะครับจากเดิมที่ผ่านมามีคนแอบถามเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะที่บอกว่าให้กินแคลเซียมกินแล้วดีกินแล้วดีกินแล้วดี
เออ
ครับ
แต่ถ้าได้รับมากเกินไปมันจะมีผลอะไรต่อร่างกายหรือเปล่า
คืออย่างนี้แค่เราไม่ได้มีโรคเกี่ยวกับเรื่องของไตหรือว่าการขับ ถ่ายแคลเซียมออกจากร่างกายเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ถ้าอยู่ในโดสที่เราเราจำกัดหรือโดสที่เรา
อือหือ
recommend เนี่ย
อือหือ
จะจะเกิดภาวะแทรกซ้อนน้อยมากนะครับ
อืม
ยกเว้นคนที่เป็นโรคไตนะครับคนที่มีปัญหาโอ้โหกินแคลเซียมแบบปริมาณที่แบบมากเกินไปอย่างเช่นเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันติดต่อกันเป็นเวลานานอะไรเงี้ยครับกลุ่มนั้น
อือหือ
อืม
อาจจะเสี่ยงกับการที่อาจจะมี อาจจะเกิดนิ่วในไตหรืออาจจะเกิดที่แคลเซียมไปเกาะตามเนื้อเยื่อต่างๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็คือเสริมในปริมาณที่พอเหมาะทีนี้มีคำถามถามมานะจากทางบ้านถามว่าการออกกำลังกายอย่างการโหนบาร์
ครับผม ครับ
ช่วยให้สูงไหมมันเหมือนจะเรายืดตัวนะโหนบาร์
ครับจริงๆการออกกำลังกายเป็นเป็นเป็นการช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของกระดูก
อือหือ
แต่ในเรื่องของความสูงเนี่ยยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าทำให้สูงขึ้นชัดเจนนะครับแต่ว่าทำให้กระดูกแข็งแรง
อืม
อ๋อไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบไหนก็ได้พาลูกไปว่ายน้ำให้ลูกเตะฟุตบอลหน้าบ้านคือให้ขอให้เขาได้ออกกำลังกาย
มากกว่า ครับ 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 ขอให้ได้ออกกำลังกายนะครับแต่ก็ไม่ได้ออกมากเกินไปเพราะว่าถ้าออกมากเกินไปเสร็จปุ๊บร่างกายเราก็จะแบบเริ่มเอาไอ้ตัวไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโปรตีนออกมาใช้เขาก็อาจจะโตได้น้อย
อือหือ แทนที่จะเอาไปโตซะก็เลยเอามา
ใช่
เออ
burn ออกซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องเหมาะสม
ใช่ ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วทีนี้คุณหมอมีบอกไหมว่าปัจจุบันมาตรฐานเนี่ยควรจะประมาณเท่าไหร่ความสูง
โอ้เราจะมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นง่ายๆเลย เราจะมีเขาเรียกว่าเป็น growth curve
อือหือ
นะครับ growth curve ก็คือจะเป็นตัวที่บอกได้ว่าความสูงน้ำหนักอะไรต่างๆอายุเนี่ยนะครับเราจะแยกตามตามช่วงนะครับว่าเราก็จะไปพลอตในกราฟว่าเราอยู่ใน
อือหือ ครับ
percentile ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็น
อือหือ
percentile ที่สูงหน่อยอย่างเช่นเจ็ดสิบห้าหรือเก้าสิบเจ็ดกลุ่มนี้ก็จะแนวโน้มสูงมากแต่ถ้า percentile ต่ำๆอย่างเช่น สาม ยี่สิบห้า สามอะไรเงี้ยก็แสดงว่าอาจจะตกเกรดละ
อันนี้ก็ต้องเป็นในกรณีที่เข้าไปปรึกษาเป็นรายต่อรายไป
อืมต้องไปลอง
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าจริงๆแล้วเราสามารถคำนวณความสูงของลูกจาก เอาพ่อกับแม่มาดูแล้วก็จริงๆว่าดูลูกเราจะสูงประมาณไหนแล้วถ้าอยากจะให้ลูกเราสูงมากกว่านั้นช่วงเวลาประมาณอย่างที่บอกครับคือถ้าเป็นผู้ชายก็คือ
อ่า ครับ
ใช่
สิบถึงสิบหกปี
สิบหก
ครับ
ผู้หญิงก็จะเป็นเก้าถึงสิบสามก็จะต้องมีการบิ้วกันเยอะหน่อย
ครับผม
อืม
ครับผม
แต่จริงๆต้องดูแลตั้งแต่เริ่มต้นก็จะน่าดีกว่าไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็คือจริงๆง่ายๆมันจะมีสูตรคำนวณง่ายๆเลยนะครับ
อือฮึ
ทางบ้านอาจจะลองลองคำนวณได้เอาความสูงของคุณพ่อคุณแม่มา
ค่ะ
ครับ
คำนวณ
อือฮึ
ง่ายๆเลยครับเอาความสูงของ คุณพ่อบวกกับความสูงของคุณแม่
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ถ้าในผู้ชายก็บวกสิบสามแล้วก็เอามาหารด้วยสอง
ครับ อ๋อประมาณ
อ่า
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็บวกลบได้สิบเซนก็จะเป็นเลนจ์ที่เขาจะเตี้ยสุดหรือว่าสูงสุดได้ประมาณนั้น
นั้น ก็คือประมาณนั้น แล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะความสูงของคุณพ่อความสูงของคุณแม่บวกกันแล้วก็ลบสิบสามแล้วก็เอามาหารด้วยสองแล้วก็บวกลบด้วยเก้า
อ๋อ
ก็จะเป็นเลนจ์ที่อาจจะได้สูงสุดเท่าไหร่เตี้ยสุดเท่าไหร่
ก็คือประมาณเนี้ยจะเป็นช่วงกว้าง
อืม
อ่านั่นนะครับนั่นนะครับ
ประมาณนี้แล้วถ้าสมมติอยากให้มากกว่านั้น จริงๆแล้วผมว่าคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอยากให้ลูกหลานสูงอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องคำนวณเอาไว้ก่อนยังไงเพราะถ้าสมมติมีปุ๊บต้องเริ่มบิ้วเลยน่าจะเป็นส่วนดีมากสุดนะครับผม
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่ว่ามี point หนึ่งที่ที่ที่อยากจะบอกก็คือว่า ตัวแคลเซียมเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเร่งความสูง
อือหือ
อ๋อ
นะครับทานแคลเซียมนี่ไม่ไม่ได้ทำให้โอ้โหความสูงมาเร็วมาก
อือหือ
แต่ถ้าขาดแคลเซียมมันจะทำให้ความสูงชะงักได้
อ๋
อืม
อ่านี่เป็นเป็นเป็น point ที่สำคัญ
อครับ ก็โอ้โหเรียกว่าวันนี้เราได้ประโยชน์จากการคุยกับคุณหมอเยอะมากครับเสียดายเวลาน้อยไปหน่อยครั้งหน้าคงต้องรบกวนอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ครับยินดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะยังมีเกมรออยู่ค่ะ